นี่คือภาพที่ทั้งประเทศและทั่วโลกออนไลน์กำลังพูดถึงค่ะ ปรากฏการณ์สนามศุภแตกกลางใจกรุงเทพ จากฟุตบอลนักเรียนไทยที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อวานสนามศุภชลาศัยแน่นตั้งแต่ประตูยังไม่เปิด ผู้คนหลั่งไหลมาจากทุกจังหวัด เสียงกลอง เสียงเชียร์และเสียงแตรดังก้องไปทั่ว ทุกอัฒจันทร์เต็มไปด้วยสีสันของผ้าพันคอ ธงโรงเรียน และใบหน้ายิ้มของแฟนบอลที่ตั้งใจมาดูเกมประวัติศาสตร์ รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ระหว่างหมอนทองวิทยาปะทะอบจชัยนาท เกมที่เปลี่ยนภาพจำของฟุตบอลเยาวชนไทยไปตลอดกาล ตั้งแต่ช่วงบ่าย รถเริ่มแน่นตั้งแต่รอบสนาม ทั้งเด็ก คนแก่ ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง รวมถึงคนที่ไม่ได้รู้จักทีมไหนเลย แต่ทุกคนอยากมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตาตัวเอง คนแห่เข้ามาดูในสนามจนล้นอัฒจันทร์ จนเจ้าหน้าที่ต้องเปิดโซนริมขอบสนาม ให้ผู้ชมยืนล้อมเต็มหญ้า ภาพแฟนบอลหลายหมื่นคนแน่นขนาด กลายเป็นคลิปไวรัลในเวลาไม่ถึงคืน พร้อมพาดหัวจากสื่อต่างประเทศที่ว่า Unbelievable Thai Student Football Match Fills National Stadium เสียงเชียร์ดังจนสะเทือนพื้นสนาม เสียงโห่ร้องตอนได้ประตู ทุกวินาทีคือพลังบริสุทธิ์ของความรักในฟุตบอล บางคอมเมนต์จากต่างประเทศถึงขั้นบอกว่า ผมไม่เคยเห็นประเทศไหนที่คนดูเยอะขนาดนี้ในเกมระดับนักเรียน และนี่แหละค่ะ คือภาพที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองฟุตบอลไทยอีกครั้ง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามศุภวันนั้น มันไม่ใช่แค่เกมชิงแชมป์แต่มันคือประกายความฝันของเยาวชนไทย ที่กำลังจุดไฟให้ทั้งประเทศลุกเป็นหนึ่งเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าแฟนบอลต่างชาติพูดถึงปรากฏการณ์สนามศุภแตกครั้งนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าโฆษณามาขัดจังหวะ เปลี่ยนมาใช้ Flash Premium กันดีกว่า YouTube Premium เพียง แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นบนหน้าจอ เท่านี้ก็ฟินได้ยาว ไม่มีโฆษณากวนใจ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก นี่คือภาพที่ทั้งประเทศและทั่วโลกออนไลน์กำลังพูดถึงค่ะ ปรากฏการณ์สนามศุภแตกกลางใจกรุงเทพ จากฟุตบอลนักเรียนไทย ฉันทั้งทึ่งและตกใจพร้อมกันเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นเราแทบไม่เคยเห็นคนดูแน่นขนาดนี้ในเกมระดับนักเรียน พลัง ความรู้สึก และความศรัทธาในฟุตบอลของคนไทย มันส่งออกมาชัดเจนมาก แต่อยากให้เพิ่มมาตรการความปลอดภัยอีกนิด เพราะแฟนบอลคือหัวใจของเกม ภาพนี้มันสวยงามมาก และควรถูกจดจำในฐานะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฟุตบอลไทย ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยค่ะ คอมเมนต์ต่อมา แฟนบอลเยอะขนาดนั้น มันสุดยอดจริงๆ ผมไม่เคยเห็นคนดูเกมนักเรียนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย คนไทยมี passion เรื่องฟุตบอลสูงมาก แต่พูดตรงๆนะ ผมก็แอบกลัวนิดๆ ตอนเห็นคนยืนติดขอบสนามขนาดนั้น หวังว่าผู้จัดจะดูแลความปลอดภัยให้ดีกว่านี้ เพราะพลังของแฟนบอลระดับนี้ ควรได้ระบบจัดการที่มืออาชีพกว่านี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ผมกดดูไลฟ์นี้แบบบังเอิญ แต่กลับดูต่อไม่หยุดเลยกว่า ยี่สิบ นาที พลังในสนามมันสุดยอดจริงๆ เด็กพวกนี้เล่นด้วยหัวใจ ส่วนแฟนบอลก็ทำให้รู้สึกเหมือนดูรอบชิงเคลีกเลยครับ ไม่คิดว่าจะอินขนาดนี้กับฟุตบอลนักเรียนไทย คอมเมนต์ต่อมา สุดยอดมาก ผมแทบไม่เชื่อเลย ว่าจะมีคนมาดูบอลนักเรียนเยอะขนาดนี้ พลังเชียร์กับความหลงใหลมันสุดยอดจริง ๆ ประเทศไทยรักฟุตบอลสุดหัวใจเลย แต่สงสัยอย่างเดียว แฟนบอลกลุ่มนี้หายไปไหนตอนเตะไทยลีก คอมเมนต์ต่อมา คุณไม่สามารถปลอมพลังแบบนี้ได้หรอก เด็กพวกนี้เล่นเหมือนอยู่ในฟุตบอลโลกจริงๆ ส่วนแฟนบอลสุดยอด ไทยแลนด์ ไม่รู้พวกคุณทำยังไงกับวงการเยาวชน แต่ขอให้ทำต่อไป เพราะนี่แหละวิธีสร้างคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าฟุตบอลไทยอยากก้าวหน้า มันต้องเริ่มจากตรงนี้แหละค่ะ จากหัวใจของเยาวชน คุณจะสร้างสนาม จะจ้างโค้ชเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณไม่มีทางซื้อความหลงใหลได้ สิ่งที่ผมเห็นในแมตช์นี้ มันประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ คอมเมนต์ต่อมา ผมแทบไม่เชื่อว่านี่คือฟุตบอลระดับโรงเรียน บรรยากาศมันเหมือนเกมพรีเมียร์ลีกชัดๆ ถ้าคนไทยมีพลังเชียร์แบบนี้ตั้งแต่ระดับเยาวชน ลองคิดดูสิว่า ทีมชาติไทยอีก สิบ ปีข้างหน้าจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่พูดตรงๆนะ ทำไมไม่จัดในสนามที่ใหญ่กว่านี้ เพราะดูจากภาพแล้วมันเกินขีดความจุของสนามนี้ไปเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมา พลังของคนในสนามมันเหลือเชื่อมากจริงๆ แต่พูดตามตรงเลยนะ เห็นคนเบียดกันแน่นแบบนั้น แอบรู้สึกหวั่นๆ เหมือนยุคเก่าของฟุตบอลสมัยก่อนที่ยังไม่มีแผงกั้นความปลอดภัย ประเทศไทยควรภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ควรระวังด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา เกือบ สอง ล้านคนดูบอลนักเรียนแบบสดๆ ใน YouTube เนี่ยนะ มันบ้ามากจริงๆ พลังเชียร์ เสียงกลอง เสียงตะโกน มันเหมือนเกมนัดชิงลีกยุโรปเลย ประเทศไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ฟุตบอลไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงหรือเงินมากมาย แค่มี passion จริงๆ ก็พอ คอมเมนต์ต่อมา ขอชื่นชมประเทศไทย พวกคุณกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า ฟุตบอลไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินหรือชื่อเสียง แต่มันคือพลังของชุมชน และความรักในเกมกีฬา ขอให้รักษาพลังแบบนี้ไว้ อย่าให้จบลงแค่กระแสครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมา สุดยอดเลย ฟุตบอลนักเรียนอะไร คนดูเต็มสนามระดับประเทศแบบนี้ มีแค่ที่ไทยจริง ๆ แต่พูดตรงๆนะ ถ้าแข่งอีกรอบอาทิตย์หน้า คนดูคงเหลือแค่ครึ่งแน่ๆ <laughs> คอมเมนต์ต่อมา บอกตรงๆ นี่มันอันตรายมากเลยครับ คนดูยืนชิดสนามเกินไป และดูเหมือนจะไม่มีรั้วหรือแนวกันไว้เลย แค่มีใครล้ม หรือมีการเบียดกันเพียงวินาทีเดียว อาจเกิดเหตุเหยียบกันจนบาดเจ็บได้ทันที ผมหวังว่าผู้จัดจะตระหนักถึงความเสี่ยงนี้นะครับ เพราะพลังของแฟนบอลมันสวยงามก็จริง แต่ความปลอดภัยต้องมากก่อนเสมอ คอมเมนต์ต่อมา ฟุตบอลเจ็ดคน คือความมันระดับอะดรีนาลีน ไม่มีล้ำหน้า ไม่มีจังหวะหยุด บุกใส่กันล้วนๆ สุดโคตร คอมเมนต์ต่อมา ที่เวียดนามเราก็ชอบบอลนักเรียนเหมือนกัน แต่ไทยนี่มันอีกขั้นเลย ทั้งวุ่นวาย ทั้งสวยงามในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีระเบียบก็ไม่เป็นไร เพราะคนไทยทำให้ทุกอย่างสนุกได้หมด ความวุ่นวายแบบนี้แหละ มีชีวิต มีวิญญาณจริง ๆ สุดท้ายจากทุกคอมเมนต์ของแฟนบอลทั่วโลก มันไม่ได้มีแค่คำชื่นชม หรือความตื่นเต้นเท่านั้นค่ะ แต่มันคือการยอมรับว่าฟุตบอลเยาวชนไทยได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในสายตาของคนทั้งโลกแล้วจริง ๆ หลายคนทึ่งกับพลังของแฟนบอลไทย หลายคนตกใจในความแน่นของสนาม แต่ทุกคนพูดตรงกันว่า พลังแบบนี้มันเกิดขึ้น เพราะหัวใจของคนไทยรักฟุตบอลจริง ๆ ใช่ค่ะ มันอาจจะมีความวุ่นวาย ความไร้ระเบียบบ้าง แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอลจากรากหญ้าที่ไม่ได้แต่งเติม เพราะทุกเสียงเชียร์ ทุกธงที่โบก ทุกแววตาของเด็กที่มองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ มันคือความฝันที่มีชีวิต และถ้าวันนี้พลังจากแมตช์นี้สามารถทำให้เด็กคนหนึ่งอยากจับลูกบอล หรือทำให้ใครสักคนกลับมาศรัทธาในฟุตบอลไทยอีกครั้ง นั่นแหละค่ะ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าถ้วยรางวัลไหนๆ นี่คือปรากฏการณ์สนามสุขแตกที่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง